เพื่อนๆ คนไหนกำลังประสบปัญหานี้อยู่ เวลาตื่นนอนมารู้สึกพักผ่อนเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอ วันนี้พลอยค้นพบตัวช่วยดีๆ ที่จะช่วยให้การนอนหลับดีมากยิ่งขึ้น นี่เลยค่ะ หมอน ERGOTREND รุ่น ErgoCloud เป็นหมอนสุขภาพที่มาพร้อมกับปลอกหมอน บอกเลยว่าเขาถูกออกแบบมาเพื่อปรับให้เหมาะกับสรีระการนอนค่ะ ซึ่งถูกออกแบบด้วยใช้เส้นใยพิเศษ Flexi Plus Fiber โดยวิธีการนอนของเขานะคะ แนะนำให้ห่อหมอนทั้งสองข้าง พาดบนไหล่ทั้งสองค่ะ เพื่อที่จะประคองคอให้อยู่ในระดับแนวตรงกับหัวไหล่ เพื่อเพิ่มความสบายและลดการกดทับบริเวณคอบ่าไหล่ค่ะ และนอกจากนี้เขายังมีหมอนถึง 5 ขนาด โดยวัดจากความสูงและน้ำหนักและท่านอนของเรา เพื่อให้ตอบโจทย์กับสรีระของเรามากที่สุดค่ะ ทำให้หมอนใบนี้เป็น favorite item ในการนอนของพลอยไปเลยละค่ะ นุ่มสบาย แถมยังนอนหลับสนิทตลอดคืน เพื่อนๆไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ สำหรับใครที่อยากช็อปสามารถไปช็อปออนไลน์ได้ที่